แปลไทยโดยเพจ Alice มังงะสบายสบาย ฝากสนับสนุนเพจผู้แปลกันด้วยนะครับ
เป็นไงวันเกิดทีมหน้ากากล่ะ อย่าหลง วันนี้เสี่ยวลีย่าเซ็นสัญญาร่วมงานบริษัทในเครือของเรา จะมาเชิญฉันไปร่วมงานวันเกิดของเขาในวันหยุดนี้ด้วย คุณว่างไหม ไปด้วยกันไหมครับ เพราะพวกคุณก็รู้จักกันอยู่แล้ว ม่อเซียนจิ๋ว ไม่ว่างเหรอ คำสั้นๆแค่สองคำ ไม่รู้เนอะว่าเขายุ่งอะไรอยู่ เธอถือสับฉันไว้ทำไม ฟลุป ฉันเปลี่ยนเบอร์ใหม่ จำเป็นต้องบันทึกลงไป อ๋อจริงสิ พี่เซียนจิ๋ว ปาร์ตี้วันเกิดฉันในวันหยุดนี้พี่จะมาหรือเปล่า ถ้าพูดถึงร่วมงานกับประธานเหอเรีย แน่นอนค่ะ ก็เชื่อใจและเชื่อฟังฉันมาตลอดอยู่แล้ว พี่ไม่ต้องห่วง โปรเจกต์ของคุณลุงของพี่ที่อยู่ทางนู้นน่ะ เขาไม่รับต่อแล้ว ในเมื่อเธอช่วยฉันแล้ว ถ้างั้นงานวันเกิดเธอฉันก็ไม่ควรพลาด บอกมาสิอยากได้ของขวัญอะไร
เยี่ยมไปเลยค่ะ แต่ของขวัญไม่ต้องหรอกนะคะ แค่พี่เต้นรำกับฉันสักเพลงก็พอแล้วล่ะค่ะ
ไม่มีปัญหา <laughs> มู่นวล เธอรอดูได้เลย
อลังการงานสร้างดีนี่ มีพ่อเป็นเศรษฐีก็งี้แหละเนาะ ผู้จัดการมู่ ฉันก็คิดว่าเธอจะไม่มาแล้วซะอีก เธอรู้ได้ไงเป็นฉัน จะเป็นเจ้านายฉัน ถ้าฉันจำเจ้านายไม่ได้ก็แย่นะสิ สุขสันต์วันเกิดนะ อ้าว ทำไมจะกลับแล้วล่ะ ไม่อยู่สนุกด้วยกันก่อนเหรอ ฉันใส่หน้ากากใส่ชุดเดรสให้ของขวัญ เธอเป็นคนเชิญ และการที่ฉันมาแสดงถึงการให้เกียรติลูกน้องอย่างเธอก็แค่นั้น ซึ่งมันไม่ได้หมายความว่าฉันอยากจะร่วมฉลองงานวันเกิดของเธอ ลาละ แต่พี่เซียนจิ๋วก็มาแล้วนะ เธอแน่ใจหรือว่าจะไม่อยู่ต่อ อะ เข้ามาได้ไงเนี่ยบอกว่าไม่ว่าง
ผมขอประกาศว่างานฉลองวันคล้ายวันเกิดของเสี่ยวลีย่าเริ่มอย่างเป็นทางการณบัดนี้ ไม่ทราบว่าเพลงเต้นรำเพลงแรกของเจ้าของวันเกิดคนสวยอยากจะเต้นรำกับใครครับ
ก็ต้องเป็นคนที่ฉันรักมากที่สุดยังไงล่ะ
อ๋อ แล้วคนที่คุณรักที่สุดก็คือใครเหรอครับ
ก็แน่นอนว่าต้องเป็นเทพบุตรสุดหล่อประธานม่อยังไงล่ะ เขาบอกฉันว่าไม่ว่าง ทำไมเขาต้องโกหกฉัน ทำไมนะ โอ๊ย โอ๊ย เป็นอะไรไหม ร้องไห้ทำไม ผมจนคุณเจ็บเหรอ อ๋อ เปล่าค่ะ ถ้างั้นผมจะขอเชิญคุณคนสวยคนนี้เป็นเกียรติเต้นรำกับผมสักเพลงจะได้ไหมครับ เออเออฉัน ได้สิคะ แต่ว่าฉันมีเงื่อนไขนะ อืม เอ๊ะ ฝั่งนู้นมู่หนวดนี่คะ ว่าผู้ชายคนที่ได้รำกับเธอเป็นใครกันนะหล่อมาก ไม่คิดเลยว่าคุณจะเต้นเก่งขนาดนี้ คุณเขาไม่ธรรมดานี่ ดูนั่นเดี๋ยวก็พวกเขาไม่ได้ใส่หน้ากาก ว้าว พวกเขาดูเหมาะสมกันมากเลยล่ะ พี่เซียนจิ๋วคะ พวกเขาเหมาะสมกันมากจริงๆค่ะ พี่เซียนจิ๋วพี่จะไปไหนคะ เอ๊ะ คุณใจโจ เอาประธานหม้อเองเหรอ ไม่เจอกันนานเลยนะ มู่นวลคือคนของผม ผมต้องการพาเธอไปจากที่นี่ ขอไปด้วย ขอโทษค่ะ ฉันไม่ใช่สิ่งของ ไม่ใช่สิ่งที่ใครจะมาเอามาแลกเปลี่ยนกันไปมาได้ ฉันมีความคิดความต้องการของฉันเอง ฉันในตอนนี้คือคู่เต้นรำของเขา คู่เต้นรำที่สวยขนาดนี้ ไม่ทราบคุณยินดีจะเต้นรำกับผมอีกสักเพลงไหมครับ ไม่มีปัญหาค่ะ ฟุบ ประธานหม้อก็แค่เต้นรำเองนะ คุณคงไม่คิดมากแม้กระทั่งเรื่องแบบนี้หรอกใช่ไหม หรือว่าประธานหม้อไม่มีความมั่นใจในตัวเองเลยหรือเปล่า เพราะผมจะแย่งแฟนคุณได้ด้วยการเต้นรำเพียงแค่ครั้งเดียวเหรอครับ ขอบคุณ นี่ฉันทำเกินไปหรือเปล่านะ ขอบคุณที่มาส่งนะคะ บายค่ะ
เออ คุณมู่
คะ
พรุ่งนี้ผมมารับคุณไปส่งที่ทำงานนะครับ
ไม่เป็นไรค่ะคุณโจ ฉันไปเองได้
ถ้างั้นผมขอไปเยี่ยมชมบริษัทคุณได้ไหมครับ
ได้สิคะ เป็นเพื่อนกันแล้วยินดีต้อนรับเสมอค่ะ
โอเค ไว้เจอกันครับ
เอ๊ะ ใคร คุณมาทำไม อืม เออเอออืม เอ๊ะ เออเออ เออฟุเออเออ
เสียวดวน
คุณทำอะไร มารังแกฉันเหรอ
ทำไมเธอถึงไปร่วมงานวันเกิดโจจืออี้ได้ พวกเธอรู้จักกันได้ไง
หึฉันยังไม่ได้ทันได้ถามคุณ คุณก็มาชิงถามฉันก่อนแล้ว
เธอตอบฉันมา
ได้ ฉันจะบอกคุณให้ชัดเจนตรงนี้ว่า ฉันไม่ได้นัดใครไว้ ฉันไปของฉันเองคนเดียว ไม่ได้เหมือนใครบางคนหรอก ปากบอกว่าไม่ไป แต่ที่จริงแอบไปเป็นคู่เต้นรำเปิดฟลอร์ให้เจ้าของวันเกิดลับหลังฉัน
ฉันไม่ได้แอบเธอ เจ้าแค่คิดว่ามันเป็นงานสังสรรค์งานหนึ่งก็แค่นั้น ก็เลยไม่ได้บอกเธอ
งานสังสรรค์ ตอนนั้นฉันถามคุณว่าจะไปกับฉันไหม คุณตอบว่า ไม่ว่าง ที่แท้ว่าแค่ไม่ว่างไปกับฉัน แต่ว่าไปกับเขาสินะ
คุณถามผมมาตอนไหน
เมื่อวานตอนเย็นมีแชท ทำไมเหรอ คุณชายม่อที่รักของผู้หญิงทั้งเมืองเป็นโรคความจำเสื่อมหรือไง
เธอถือโทรศัพท์ฉันไปทำไม
ฉันเปลี่ยนเบอร์ใหม่ก็ต้องบันทึกให้พี่สิคะ เออจริงสิ พี่เซียนจิ๋ว ปาร์ตี้วันเกิดในวันหยุดเนี้ย พี่จะมาหรือเปล่า
ที่แท้ก็ฝีมือเขา